ก็สวัสดีเพื่อนช่างนะครับผมแล้วก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับช่างกบจะพามาซ่อม นะครับเป็น เครื่องซักผ้านะครับเป็นเครื่องซักผ้า นะครับ2บอร์ดนะครับเหมือนเดิมนะครับ บอร์ดนี้เคย เอามาลงคลิปให้ดูแล้วนะครับแต่ว่า ยังไม่ถึงคิวเช็ค นะครับผม ก็บอร์ดนี้เพิ่งมานะครับบอร์ดนี้เพิ่งมา เมื่อวานนะครับถึงคิวเช็คพอดี จะมาเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบให้ดูว่า เวลาเราวัดนะครับเวลาเราวัดเราวัดนะครับ มันเป็นแบบไหนนะครับมันเป็นแบบไหนรูปลักษณะยังไงนะครับ ตั้งแต่ ภาคจ่ายไฟแล้วก็ IC IPM นะครับ IC IPM ตัวนี้เป็นเบอร์เป็นตัวใหญ่นะครับเป็นตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ ตัวนี้ช่างกบได้แกะซิงค์ออกมาแล้วนะครับ IPM น่าจะมีปัญหานะครับแกะซิงค์ออกมาแล้วแต่ตัวนี้ IPM ไม่มีปัญหานะครับ ช่างกบก็ลองเช็คคร่าวๆแล้วนะครับว่ามัน เป็นยังไงก็เลยจะมา เสนอแนะรีวิว แนวคิด แนวทำให้ดูให้ FC ได้ดูนะครับ เผื่อเพื่อนช่างนะครับ เพื่อนช่างได้ดูนะครับ ลองวัดดูนะครับในเรื่องของ ตั้งเป็นไดโอด ตั้งเป็นแบบไดโอดนะครับ จะเป็นดิจิตอลหรืออนาล็อกก็ได้แล้วแต่นะครับผมก็ตามที่ถนัดนะครับแต่ช่างกบก็ เอาเป็นแบบ แบบหนึ่งนะครับยกขาก่อน เป็นแบบช่างกบทำเป็นแบบดิจิตอลแล้วกันนะครับเป็นแบบ อันไอ เข็มแบบก็อีกแบบหนึ่งนะครับ ช่างกบจะวัดเทียบให้ดูนะครับ ในส่วนของ ตัวนี้นะครับตัวที่มันเสียกับตัวที่มันดีมันเป็นยังไงนะครับ จะวัดให้ดู วัดเทียบเลยแล้วกันเดี๋ยวหัน ไอตัวที่วัดมันมาตรงนี้ดีกว่านะ เราจะวัด นะครับ ดูมิเตอร์นะครับดูมิเตอร์ดีๆว่ามันเป็นยังไง นะครับ ตัวนี้ดีนะครับ ตัวนี้เป็นดีนะครับผมมันดีมันไม่เสียไม่ช็อตนะครับช่างกบก็จะวัดตรงนี้ วัดเลยสมมติว่าเรายังไม่ผ่าบอร์ดอันนี้ช่างกบผ่าบอร์ดไปแล้วนะครับผ่าบอร์ดแล้วนี่วัดเทียบเลยในส่วนของที่สายไปมอเตอร์นะครับเห็นไหม มันจะไม่ขึ้นนะครับเห็นไหมเทียบมันจะไม่ขึ้นสลับก็ไม่ขึ้น วัดเลยจิ้มทุกรูเลยนะครับเทียบกันเลย เทียบกันเลยมาดูตัวนี้ ปุ๊บตัวที่มันน่าจะคิดว่าน่าจะเสียแหละครับเพราะว่าตอนนั้นก็วัดให้ดูแล้ว ถูกโอ้ยคนละที่ครับโทษที เนี่ยนะ มันจะขึ้น 0.8 นะครับนี่เห็นไหมครับ ขึ้น 0.8 เห็นไหมครับสลับก็ขึ้น 0.8 นะครับเห็นไหมครับขึ้น 0.8 เหมือนเดิม ถ้าเป็นมิเตอร์เข็มมันจะขึ้นนิดนึงขึ้นประมาณ200 โอห์ม200 โอห์มนะครับ นี่ครับประมาณนี้ก็คือมันไม่ช็อตมันรั่วนะครับ MOSFET หรือ IGBT ภายใน IC ตัวนี้มันรั่วนะครับผม แล้วถ้ามาเทียบเป็นแบบ นี้คือวัดยังไม่ได้ผ่าบอร์ดนะครับยังไม่ได้ผ่าบอร์ดพอเราผ่าบอร์ดปุ๊บ เราก็มาวัดเทียบได้เลย ก็คือจับตรงไฟลบนะครับ จับตรงไฟลบ ฝั่งไหนล่ะ ดูเอานะครับดูเอามันมีวงจรนะครับตัว C ตัวนี้มันอนุกรมกันนะครับมันอนุกรมกันมันลบมาบวก ฝั่งนี้ก็ เทียบเลยขึ้นแบบไหน อาจจะเทียบให้ดู ฝั่งลบ ตรงนี้นะครับ จิ้มเลย เดี๋ยวนะ จิ้มเลยนะครับแล้วก็มาจิ้มตรงนี้ จิ้มตรงนี้มาจิ้มตรงนี้ไม่ขึ้น มันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับเหมือนไดโอด จิ้มตรงนี้ต่อ ใช่ไหม นี่ไงเห็นครับเหมือนไดโอดนะครับผม จะเหมือนไดโอดเลยอันนี้เทียบลบนะครับเทียบ ไฟลบเทียบขั้วลบขั้วลบของ C ไฟ300นะครับนี่เห็นไหมครับ มาดูตัวนี้ จิ้มเลยอันนี้ผ่าเยอะ ผ่าเกือบหมดเลยนะครับเกือบทั้งแผง อันนี้ผ่าไม่ถึงนี่เพราะว่าไอ้ส่วนนี้มันไม่เสียก็เลยไม่ผ่าแค่ชุดจ่ายไฟเพราะอันนี้ชุดจ่ายไฟเสียนะครับชุดจ่ายไฟเสีย IC อันนี้ต้องผ่าเต็มเลยเพราะว่า ชุดจ่ายไฟนี่ไม่แน่ใจว่าเสียหรือเปล่าแต่ไฟไม่เข้าเดี๋ยวจะตัดตัวนี้ออก นะครับเดี๋ยวจะบอกวิธีการถอด IC ตัวนี้ด้วยมาดูตัวนี้ฝั่งลบนะ ลบข้างล่าง ครับขึ้น 0.4 0.4 เหมือนกันแต่ถ้าสลับเป็นไงมาดูเวลาเราสลับปุ๊บ สลับนะครับปุ๊บเนี่ยเห็นไหมขึ้น 0.4 เหมือนเดิม เห็นไหมครับ มันไม่ใช่นะครับมันรั่วอย่างเงี้ย เนี่ย เทียบลบนะครับลบของไฟ300ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ 0.4 เหมือนเดิม สลับก็ 0.4 จริงๆสลับไม่ได้นะครับแสดงว่ามันรั่วแต่ถ้ามันช็อตมันจะขึ้นแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมขึ้น 000 โอเคนะครับผม ตัวนี้ก็ชุดจ่ายไฟเสียนะครับ IC IPM ไม่เสียอันนี้ IC IPM ตัวเบอร์ใหญ่นะครับ ตัวนี้หาของแท้ยาก ไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าบอร์ดรุ่นนี้เลิกผลิตไปแล้วนะครับหายากมาก IC ตัวนี้เดี๋ยว วิธีการเดี๋ยวตัวนี้เอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะถอดดูว่า R ตัวนี้ก็ไม่มีนะครับมันเป็น R 220 โอห์มนี่ครับ R ตรงนี้นะครับ R ตรงนี้220 โอห์ม นี่แหละตัวนี้ก็อยู่นี่นะครับ มันชอบขาดนะครับ ชอบไหม้ก็ขาดไปเลยบางทีนะ ถ้า IC IPM ตัวนี้เสียตัวนี้ก็ไหม้ ถ้า IC ตัวนี้ IC switching ตัวนี้ช็อตอันนี้ก็ช็อต R ตัวนี้ก็ไหม้ R 200 โอห์มนะครับ มันจะ ต้นทางตัวนี้เป็นต้นทางนะครับเหมือนคล้ายๆกับฟิวส์นะครับมันจะไหม้มันจะรับโหลด เพราะแรงไฟมันผ่าน R อยู่แล้วนะครับ ถ้ามันไหม้ถ้าตัวนี้ช็อตตัวนี้ช็อตมันก็ โหลดไปกับ R ตัวนี้หมดเพราะมันรับแรงไฟตั้งแต่ไฟ220 โวลต์เข้ามา โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดู วิธีแกะนะครับวิธีถอด IC ตัวนี้ถอดยังไงเราต้องแกะก่อน นะครับ แกะก่อน ต้องใช้ครีมนี้ครับครีมตัวนี้นะครับผม เพราะว่า เราจะ เอาตัวนี้ออกก่อน นะครับ ให้มันเห็นขาก่อนนะครับ อันนี้วัดแบบใช้มิเตอร์นะครับผมวัดแบบใช้มิเตอร์ อย่างเราใช้อันนี้วัดดูสิจะเป็นยังไงมันก็เหมือนไดโอดแหละครับ ใช้มิเตอร์เข็มดูสิ ก็เหมือนไดโอดทั่วไป เต็มเงี้ยอย่างเราวัดอ่ะวัดอย่างนี้ไป อย่างเราผ่าบอร์ดถ้าไม่ผ่าบอร์ดก็ประมาณนี้ครับ มันจะเอาโทษทีครับนี่เห็นไหมครับมันจะขึ้นประมาณ50โอห์ม50โอห์มนี่จริงๆมันไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นเลยนะครับผม ตัวนี้เช็คตัวนี้ เห็นไหมพอสลับปุ๊บมันจะขึ้นเหมือนมันลีกอ่ะมันรั่วนะเห็นไหม ปกติเรามันจะขึ้นประมาณนี้อีกฝั่งนึงต้องไม่ขึ้นนะครับ มันจะขึ้นเฉยเลยเห็นไหม มันมีน็อตตรงนี้นะครับเอาน็อตออกด้วยนะครับผม มีน็อต มันจะเป็นน็อตที่ขันแปะซิงค์นะครับแปะซิงค์ระบายความร้อนให้กับ ตัว IC นะครับ IC IPM นี่ครับจะมีรูน็อตเราผ่ามันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับน็อต เอาออก มีเพื่อนช่างนะครับไม่รู้ว่าเป็นช่างหรือเป็น อะไรไม่รู้นะครับจะเป็นช่างมือใหม่หรือช่างหรือไม่ช่างไม่แน่ใจนะครับน่าจะมี โทรมาถามนะครับโทรมาถามหลายคนแล้วบอกว่าเอ๊ะช่างกบทำไมทำตามช่างกบแล้วไม่มีปัญหาคือ เขาเปลี่ยนไอ้ตัวนี้นะครับ R 220 โอห์มใช่ไหมที่มันไหม้อะ มันไหม้บางทีมันก็ขาดไปเลยส่วนมากช่างกบเจอมันจะไหม้เกรียมเลยนะแต่ว่าค่าความต้านทานมันจะ เพี้ยนไปเลยนะครับมันจะยืดค่านะครับถ้ามันไหม้ เขาก็เปลี่ยนแล้วปุ๊บรอบ2มันก็ไหม้ เปลี่ยนอีกรอบ3ก็ไหม้เขาเลยบอกว่ามันเป็นอะไรแล้วทำไมจะไปเปลี่ยนบ่อยจังเปลี่ยนแค่ครั้งเดียวก็รู้แล้วครับว่ามันมีปัญหาบางที R ตัวนี้ไหม้ปุ๊บมันก็เกี่ยวโยงกับตัว IC ตัวนี้ด้วย แต่ก่อนอื่นนะวัดเลยครับวัดในส่วนนี้เลยเนี่ยที่ช่างกบบอกวัด IC IPM ด้วยนี่วัดจุดนี้เลยที่ว่า วัดให้ดูแล้วนะครับวัดจุดนี้ถ้าเกิดว่ามันปกติมันไม่มีปัญหานะครับมันไม่มีปัญหา ก็ ตีไปเลยว่าตัวนี้มันช็อตนะครับมันช็อตไปแล้วนะครับสมมติว่าเรายังไม่ได้ผ่าบอร์ดนะเราเป็นบอร์ดเดิมๆมีซิงค์แบบนี้นะครับแต่ถ้าตัวนี้เราวัดนะครับมันจะไม่ขึ้นนะครับมันจะไม่ขึ้น ถ้ายังไม่ผ่าบอร์ดยังใช้มิเตอร์เข็มวัดใช่ไหมมิเตอร์เข็มวัดมันจะไม่ขึ้นนะครับ ตัวนั้นมันจะขึ้นนิดนึงนี่เห็นไหมครับไม่ขึ้นเลยนะครับนี่ ไม่ขึ้นสลับยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับเห็นไหมยกเว้นว่าเราจะเทียบกับ ground ไฟ300ตัวนี้นะครับ ground ไม่ใช่ ground ลบมันอันนี้มันมี ground ด้วยนะ มันเอามา ขนานกันนะครับเอามาไม่ใช่เอามาขนานเอามาอนุกรม เอามาอนุกรมกันนะครับมันจะมีลบไม่ใช่ ground นะครับเป็นลบลบกับบวก นะแกะตัวนี้ออกนะครับขาแกะตัวนี้ออกให้หมดนะครับ แกะออกให้หมดแล้วก็ คีมตัดเลยนะครับ คีมตัดเลย โอ้ย หมากระไดจะเป็นเฮา ตัดออกทีละข้างนะครับ ตัดฝั่งไหนก่อนก็ได้นะครับฝั่งเล็กก่อนก็ได้ฝั่งขาเยอะๆก็ได้ ได้หมด ตัดแล้วก็หัก นี่จะตัดฝั่งนี้ตัดง่ายกว่าเนาะ ฝั่งที่มันขาน้อยๆ ขามันทีๆหน่อย ถ้าขาห่างๆมันจะตัดยาก เอ้ยขาทีๆมันตัดยาก ขาห่างๆมันจะตัดง่ายใช่ไหมล่ะ มันจะมีฝั่งขาห่าง ฝั่งที่มันขาห่างๆ ฝั่ง ที่ มันเอาไปขับ ฝั่งนี้นะครับ ขับมอเตอร์ ขามันจะ ไม่ติดกัน บางทีว่าเอ๊ะทำไมตัวนี้มันร้อนมัน ไหม้มันอะไรประมาณนี้ก็ สันนิษฐานได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยอันดับแรกตัวนี้เปอร์เซ็นต์เยอะกว่าเปอร์เซ็นต์เยอะกว่านะครับที่มันช็อตจะมีปัญหาอันนี้เปอร์เซ็นต์น้อยแต่ว่าก็ยังไม่ผ่าบอร์ดก็วัดตัวนี้เลยนะครับ ต่อไปเราก็มางัดยังไงนี่ พอเราตัดแล้วเราค่อยงัดนะครับ โอ้ยงัดยากมาก เดี๋ยว ระวังนะครับ หมดยังเนี้ยเดี๋ยว เรามางัด งัดมุมอย่างนี้นะครับ งัดเลย โอ้ยงัดยากมาก ค่อยๆนะครับค่อยๆเดี๋ยวบอร์ดอะไรมันเสียหาย โอเคนะครับพองัดเสร็จแล้วก็ เงี้ยขยับขึ้นขยับลงขยับซ้ายขยับขวาหลุดแล้วนะครับ นี่นะครับเบอร์มัน น่าจะช่างกบลงไปแล้วนะคลิปหนึ่งที่บอกเบอร์ คลิปไม่กี่วันนี้ครับ CS นะครับพวก PS 21964-CS นะครับ นี่เห็นไหมครับเห็นไหม PS 21964-CS นะครับผมเป็นเบอร์ใหญ่ ปกติมันจะใช้ เบอร์เล็กมันจะใช้SIM ใช่ป่ะล่ะ6822อ่ะ ตัวนี้เบอร์ใหญ่ ราคาก็สูงกว่านะครับผม ตัวนี้ถ้าเกรดแท้เคยซื้อตอนนั้นมัน700กว่าบาทนะครับ700กว่าเลยนะเดี๋ยวนี้ เกรดแท้หายากแล้วครับ <laughs> เพราะว่าบอร์ดรุ่นนี้มันเลิกผลิต นะครับ ก็ถ้า IC ตัวนี้เสียนะครับช่างกบจะ ไม่ซ่อมนะครับช่างกบจะไม่ซ่อมเพราะว่าแต่ถ้าซ่อม ก็ต้องคุยกันก่อน จะไม่รับประกันนะครับแต่ถ้าซ่อมเพราะว่ามันมีเบอร์อะไรตัวนี้มันมาจากจีนนะครับมาจากจีนเพราะมันราคาแพง มันราคารวมๆแล้วก็ประมาณ500กว่าบาทรวมส่งนะครับอันนี้ยังมาจากจีนขนาดมาจากจีนนะครับจะไม่รับประกันนะครับแต่ถ้า เป็นพวกนี้ภาคจ่ายไฟพวกนี้นะครับช่างกบจะซ่อมรับประกันนะครับ รับประกันในภาคจ่ายไฟเกี่ยวกับพวกนี้จากจ่ายไฟแต่ถ้าเกี่ยวกับ IC ตัวนี้เฉพาะ IC ตัวนี้นะครับแต่ถ้าเป็น IC SIM 6822 น่ะ ของ LG ที่ใช้ทั่วไปที่เป็นอินเวอร์เตอร์รุ่น เขาเรียกว่า อะไรอะรุ่น smart อย่างมอเตอร์เล็กๆอ่ะอันนี้เป็นรุ่น direct นะครับรุ่น direct มอเตอร์ direct พวกนี้จะ รับประกันนะครับจะไม่รับประกันนะครับแล้วก็ไม่ซ่อมด้วยนะถ้าเจอ IC แบบนี้เพราะว่าไม่มีเกรดแท้เลยนะครับมันเลิกผลิตแล้วนะครับโอเค นะครับผมก็เอาออกประมาณนี้วิธีการเอาออกก็แกะออกแล้วก็ค่อยๆดึงเดี๋ยวทำให้ดูนะครับทำให้ดูไม่ติดเหมือนกันนะครับตัวนี้เสียก็เปิดไม่ติด นะครับ ก็ถ้าหมดว่า มันมีปัญหาแล้วนะครับถ้ามันเราวัดแล้วมันรั่วมันช็อตแบบนี้ เราก็ แกะตัวนี้ออกเลยนะครับเอาตัวนี้ออกแล้วก็ใส่ตัวนี้ดูเหมือนเดิมใส่ปุ๊บ ผ่านหลอดด้วยแล้วก็เปิดลองเปิดดูเผื่อ IC ตัวนี้ไม่เสียนะครับลองเปิดดูเผื่อ IC ตัวนี้ไม่เสีย ถ้ามันติดหลอดตรงนี้มันจะติดนะครับ หลอดตรงนี้จะติดนะครับสีแดง แต่ถ้าไม่ใส่ R ตัวนี้นะครับมันต้องใส่ R ตัวนี้ด้วยนะครับผม ใส่ R 68 โอห์ม 68 โอห์มครับ R ค่าของมันไปไหนแล้วไม่รู้ เก็บไปตรงไหนนี่ R ใส่ตรงนี้ มันเป็น R อะไรไม่รู้เป็นคล้ายๆกับว่า เป็น R load R ต้านทาน R เหมือน R field อ่ะคล้ายๆแต่มันค่ามัน68ไง เหมือนฟิลเหมือนอะไรสักอย่างนะครับช่างกบก็ไม่แน่ใจเขาออกแบบวงจรมานะ นี่มันจะผ่านตัวนี้ก่อนมันถึงจะมีไฟ300โวลต์ ออกมาจ่ายให้กับ IC นี่ครับมันมี MOSFET นี่ นะครับมี MOSFET ตัวนี้นี่ต้องจำตรงนี้ เอา R มาจำตรงนี้ R 68 โอห์มไปจำตรงนี้นะครับมันถึงจะทำให้จอติดนะครับแต่ถ้าไม่จำตรงนี้นะครับมันจะขึ้นแค่ตรงนี้ขึ้นแค่ตรงนี้ตรงนี้ก็ถือว่าทำงานแล้วนะครับ switching นะครับ ทำงานแล้วเดี๋ยวช่างกบจะลองแกะตัวนี้ก่อน อย่างที่สองนะครับผม ตัวนี้นะครับตัวที่ช่างกบนะครับให้ดูตัวนี้มันเสียทั้ง2จุดนะครับก็คือเสีย ชุด อินเวอร์เตอร์หรือขับชุดขับ มอเตอร์นะครับ IC ตัวนี้ด้วย IPM แล้วก็ แล้วก็ IC switching เสียด้วยทั้ง 2 จุดนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ช่างกบวัดดูแล้วตัวนี้ไม่เสียวัดคร่าวๆนะครับ แต่ switching เสียแน่นอน เพราะว่าวัด IC IPM มันได้ค่าปกตินะครับ ตามที่ช่างกบวัดมา ส่วนตัวนี้มันผิดเพี้ยนมาก็เลยแกะออก นะครับ แต่ว่า ช่างกบได้ผ่าบอร์ดแล้วล่ะผ่าบอร์ดดูแล้วล่ะว่า IC switching เสียด้วยไหมเสียด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนช่างที่เช็คนะครับเอ้ย R ตัวนี้มันขาด มันเขาเรียกว่ามันไหม้นะครับ ก็ลองเช็ค IC IPM ตัวนี้ด้วย เช็คดูนะครับ เช็คดูแล้วมันผิดเพี้ยนจากปกติที่ดูคลิปช่างกบก็ได้จดไว้เลยก็ได้นะครับ มันประมาณไหน ตัวนี้หรือตัวนี้ไม่ช็อตปกติ แต่ R ก็ยังไหม้นะครับ R ก็ยังไหม้แสดงว่า IC switching นะครับ IC switching ถ้ามันเสียตัวไหนเราผ่าบอร์ดมาดูเลยนะครับ ตัวไหนมันชอบเสียชอบขาด นะครับ มันจะเป็นทั้ง2บอร์ดเลย เช็คส่วนมากมันก็จะเป็น ดูง่ายๆนะครับ ดูง่ายๆเดี๋ยวให้ดู มันจะมี R ตัวหนึ่งที่มัน ชอบขาด นะครับ R ตัวนี้ นี่ล่ะนี่ไงนี่ไง67ไม่ใช่โทษทีครับ ตรงไหนว่าเดี๋ยว นี่ไงนี่ไง เห็นค่ามันไหมค่ามันจะไม่มี ตัวนี้66โอ้68มันจะมีค่าแต่67นี่ค่าจะหายเพราะว่ามันร้อนมันไหม้นะครับผม ถ้า R ตัวนี้มันขาดแล้วแสดงว่า IC switching ก็ต้องเสีย มันจะมีตัวที่มันชอบเสียมี67กับ Zener 66นะครับ ZD 66บางบอร์ดมันจะเป็น65นะครับผมตัวนี้ 7.5 โวลต์นะครับ Zener ตัวนี้ 100 โอห์มนะครับ100 โอห์มเรามาวัดกันดู นะครับว่ามัน เป็นยังไง ที่ช่างกบว่าตัวนี้เหมือนกันตัวนี้เหมือนกันตัวนี้ก็เป็นเห็นไหม ดูสังเกตดู R มันจะไหม้ ถ้าไหม้ถ้าดูแล้ว R ไหม้นี่เห็นไหมค่ามันจะหายเห็นไหมเห็นไหม ค่ามันหายไปเลยเห็นไหม มันร้อนแล้วมันทำให้ค่าตรงนี้มัน ร่อนมันหายไปเลยเนี่ยตัวนี้ยังอยู่เลย 6.8 นะครับ 6.8 โอห์มยังอยู่เลย ส่วน Zener นี้ก็ต้องวัดเหมือนกันนะครับบางรุ่นมันจะเป็น6 65 ZD 65 ก็คือ 7.5 โวลต์นะครับบางรุ่นรุ่นนี้เป็น ZD 6 66 มาวัดดูเห็นไหม มันจะขาดไปดูมิเตอร์นะครับ ดูมิเตอร์นะครับผม ขาด 100% แล้วครับช่างกบดู ยังไม่ได้วัดนะครับยังไม่ได้วัด ก็เพิ่งสังเกตเห็นนะครับ โอเคมาดูกัน ว่ามันขาดที่ช่างกบว่าไหม นะครับ ตัว R66 นะครับ R65 ไอ้60 67 โทษทีครับ นี่ตัวนี้ R67 ปุ๊บ นี่เห็นไหมครับ ขาด นะครับ ฝั่งนี้เหมือนกัน นี่ครับ ขาด ถ้าขาดนี่ก็คือ switching IC switching TOP 243 ช็อตแล้วนะครับ ตัวนี้ 68 เนี่ย ได้ 7.8 7.2 ประมาณนี้ครับ 7 จุด นี่ตัวนี้เหมือนกัน 7.2 7.8 นี่ครับ ประมาณนี้ จริงๆมัน 7.8 นะ ที่เราดู ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็คือมันขาดไปแล้ว ถ้าตัวนี้ขาดนะครับ ก็คือเปลี่ยนเลย IC switching เราผ่าบอร์ดดูเลย ถ้า R ตัวนี้มันเช็คตัว IC IPM มันไม่ช็อตแล้วคือตัวนี้นะครับ ถ้าเราสมมติว่าเราเช็คแล้วตัวนี้ไม่เสียนะครับ แต่ว่า R ก็ยังร้อนอยู่ก็คือ switching 100% แล้วก็เปลี่ยน R ไม่เป็น R chip ก็ได้นะครับ เป็น R แบบ ตัวเล็กๆนะครับ ใส่แปะตรงนี้ก็ได้นะครับ ทำยังไงก็ได้ให้มัน ใส่ R 100 โอห์มได้นะครับ หรือมีชิปก็ใส่ชิป 100 โอห์มนะครับ ส่วนซีเนอร์ก็วัดเลยนะครับซีเนอร์ วัด ส่วนมากซีเนอร์ก็ไม่ค่อยช็อตหรอกครับ จะเจอแต่ R 6 67 67 โอห์มมันชอบขาดนี่เห็นไหมไม่ช็อตนะครับ 0.6 สลับถ้าไม่ขึ้นก็คือใช้ได้ อันนี้ ลองสลับต้องขึ้น นะครับ เห็นไหมได้โอเค แสดงว่าขาดตัวหนึ่ง100 โอห์มกับ switching นะครับ ส่วน ต้องสั่งอะไรนะครับ <laughs> อะไรช่างกบไม่มี หมดเกลี้ยงเลยนะครับ อันนี้มารีวิวให้ดูนะครับผม ว่าเช็คยังไงจุดไหนอีกนะครับ อันนี้ คลิป หลายคลิปแล้วนะครับที่เช็ค เอาความละเอียดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็คงต้องจบคลิปแล้วล่ะนะครับ นี่วัดแล้วจะสั่งอะไรนะครับผม สั่งอะไร เพราะว่าอะไรหมดเกลี้ยงเลย ซ่อมมา พอดี ร้านขายอะไรเขาก็หมดไง ก็เลยไม่ได้สั่งมาตุนไว้เยอะแล้ว หมดเขาก็สั่งอะไรมาแล้วนะครับ อะไรมาเมื่อวานนี้ก็เลยต้อง จะสั่งนะครับผมก็ต้องให้ลูกค้ารอ ทีหนึ่งนะครับ ก็คงต้องจบคลิปนะครับ ไม่มีอะไรมากแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด Subscribe ให้กับช่างกบนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เป็นคลิปอะไร ดีๆ มีสาระหน่อยนะครับผม บางทีมันก็ได้มั่งไม่ได้มั่งนะครับ สาระเพราะว่า แล้วแต่ความรู้นะครับ ถ้าเป็นช่างก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่เป็นช่างก็ คงรู้แค่ว่าจุดไหนเป็นจุดไหนทำเองก็ได้นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่จบนะครับ อาจจะไม่จบ หลายอย่างนะครับ ก็ส่งมาหาช่างกบได้นะครับ ติดต่อช่างกบได้นะครับ ทิ้งเบอร์โทรไว้ตลอดนะครับ กับ ID Line ID Line กับเบอร์โทรอันเดียวกัน โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปช่างกบ สวัสดีครับ